มา 3 อาทิตย์
พูดแล้วกัน พูดเลย ได้เจ้าวัว ที่หันพันเห็นหรือที่ห่อ หรือที่หันพันเห็นไม่ที่ห่อ มาจนพอห่อไปแล้วหรือที่เอ้ย เอ้า คนมันนั่นอย่าให้มีความสุข อย่าทิ้งเลยนะ มัวโชว์มัวใจได้ เดี๋ยวกูจะ อาเจียน ไปลำเลยไปอย่างช่วยให้กูวะ ไอ้มึงสามันไปวะ พูดน้ำตาไหล คนไม่กล้า ไม่กล้า ไปยึด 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 อย่าให้มันด่าเพื่อน อย่าริษยาเพื่อน บางคนเห็นเพื่อน เพื่อนดีได้ดี โอ้ อิจฉาริษยา เลยอย่างนั้น เอามีโอกาสทำก็เลย ถ้าแต่นั้นก็บ้านเราที่อีกมา ถูเพื่อนก็ยังถูบ้านก็ยังมา ต่างก็ได้มั่ง หลังที่เขาไปถึงเขาให้คนไปบาทบาทมาก่อน ก็มาถึง 150 แต่ว่านั่นแหละ ที่กินหอยแครง ที่กินปู กินกุ้งอะไรเขาไปบ้านตาปานกันเว้ย กุ้งปลานั่นกุ้งปลานี่ไปหากินไม่ถึง
บอกคนมันโดนหอยแครงได้
เออ หอยแครง บอย หน้าแดงหน้ากังอะนะ เอาเลยหน้าแดงหน้ากัง ถึงคนอยู่เลย จนดูนี่จ้าลงออกไปไหน ถึงเขากลางงูอะ เขาคลุมหน้าแมทมึงเมตรเลย ไอ้คนดำก็หน้าเกรียมเลย ถ้าคนขาวก็ดำเลยแก้มหน้าดำ ลูกคนที่ได้เป็นเลยดิ มันก็จะกัน ที่จวง จะมันดูได้ยัง เดี๋ยวนี้ ที่โรงเรียนที่เมืองเรือนนั่นที่พา ที่ร้านนึงไอ้เนี่ย เป็นนึงกัน ขายาวนั่น กางเกงจีน แล้วกางเกงจีนเจอเป็นเจอหนมเสีย โอ้ นั่นแหละเสียได้รักแต่ข้าว มันนี่ก็ได้อย่างนี้ได้อย่าง ก็ลงน้ำด้วย แกไอ้ช่วยเสียบขายแกไปลงกุ้งกัน หัวกันที่ได้กุ้งมันเข้าตาข้าตากิ้งอะไรมันลงไม่เจ้า ไปติดปางว่านนู่น ซึ่งชื่อเลยที่กุ้งไปทำอะไร กูเลยมันตัวกุ้งนี่ หัวก็บอก เรื่องเรือนหัวใจเออ
กุ้งบอกว่าถ้างูเข้านะ
พี่ลองเดินนั่นนะพวกแก พวกก็รู้ก็ป้าก็เราวันป้าพี่แต่พอนี่แหละเราพี่น้องกัน ขึ้นมาเลยไปแต่ว่าไม่ได้ช่วงเขาใจนุ่งกางเกงในไม่นุ่งเอากางเกงขาสั้นนุ่งไปว่า วงเขา หัวกันที่ตายเป็นอะไรนี่หรือเอ้ามึงทำอะไรวะ
มาเลย
กุ้งกัน
ยิ่งมาเลยเล่ยากเองนะ
ไม่ได้ยาก
โต้หน่อย
ไม่แรงเลย
ไม่รู้บอกแกดังดัง
พูดแล้ว
ลอยไปจ้ะลอยตามป่าจ้า
ว่าเขาทำงานเยอะเปิดร้านเขา กูต้องรู้แต่ตัว เขียนมาดังข้างเมื่อก่อนไม่ต้อง ตามมา กูคืนกูเกี่ยวก็ เกี่ยวมาปัดก็เกี่ยวขึ้นเกี่ยวขึ้นทีร่างติดดู ก็มาให้ตามลูกเอาด้วย ก็ให้เอา เอาเราให้คนอื่นไปแล้วก็ให้หรือว่าเป็นให้ไม่บอก
อ๋อก็เยอะคืออย่างนั้น คือเป็นแจ้งมันคือเป็นชัก
เอาแล้วก็ให้
จะเล่นแบบนั้นเขา
<laughs>
ไม่ได้ยินไม่ได้ฟัง
เอออู้ได้อู้ก็ว่าอู้ยานไม่แต่ง่ายคนน่ะ
ว่าแต่เขาพูดดอก เขาพูดดอกได้กันนะ ได้ยิงยานได้ยิงช่วงยาน
นี่ของกูกับคาดนี่แหละของกูดอกมาเลยของกูได้อะ ถึงแกเขา ไม่มีรอบข้างแต่มีแต่หัวนั่นอย่างมันหัวถ้าเบื่อด้วนโยนั่นไหนเขาใส่จะมีเมื่อไหร่นะ พอเราใส่ดูตัวหูดอกแกมีหัวรอบข้างอัน
จ้าของเราก็พูดดอก
เออแกเป็นหัวรอบข้างน่ะที่กัดของหูโลแวงแกเป็นโลเดียวอะที่มันห่วงกว้างกันไป เขาเรียกโลแวงอะนะ ไม่รู้ก็ได้ตามนี้เลยว่าต่างได้ยังไงไม่ช่วย จึงการจ๋าเลย ทักติดว่าดีก็เลยก็ถ้าบ้านเดียว ถ้าก็โต
โอ้ยโอ้ย
ตอน แห้งก่อน
ก็แห้ง
มันมีผลมันก็เลยกินนั่นเหรอ นะ
ตาแดดแห้ง
ทำใจของเราอยู่เองทำไม่ดีก็ทำไม่ได้ อย่าคิดว่า ได้ส่งดูจะเป็น
หมดได้นะ
ตาแดด
นั่นก็ทำไปแล้ว เรา
น่าพุกไม่มีบัวตาแห้งอยู่ในหม้อ ฮะ
เลี้ยง
เกลี้ยง
ก็มันเลี้ยงก็
นี่ของพวกเราคนนี้มันเกลี้ยงไม่เกลี้ยงเราทำไงกัน คิดว่าย่อยแบบนี้นั่งสิ
ว่าเหรอจะได้ คือว่ามัน ตาแดดนะ
ตาแดดแห้งไม่ดี
ใช่
มันไม่แห้งมันขึ้นราเหมือน
ใช่
เขาทำอย่างนี้
เนี่ยก็ ข้าวว่าง
ใช่เลยหน้านี่จะโรเห็นแต่ฟ้าทั้งงูตาไม่จะเห็น ฉันมืด เดี๋ยวปากมูตาพูดนะบาเว้นเลยถึงมูมัน แบบ ใช่เจ้า
การเลยมาหลายตังค์ไม่ได้นะ
เฮ้ยแล้วพ่อมก็เชี่ยจะเลยแต่ โอ้นี่กูเรากล้านี่นะ ผมอาจารย์นั่นไปทำจานนั่นกันก่อนมาการมาที่ ทำจานนั่นก่อน มาเรื่องมาเรื่อง จานนั่นไปแกะปลา เองการหนาปื้ม ปลาแห้งแล้วได้ ทำไมกวาดแล้วขายได้แล้ว ขายได้เพในโลกมันก็ขายได้ทางมันก็ขายได้ ใบก็ได้สิ คิดแบบนี้กัน
นั่งเรื่องนั่งทำเรื่อง
ฮะ ไม่ได้
ไปตั้ง
เราจำชินมันรู้อยู่ในยศจานนี่แหละ ได้
เจ็บมือไหมนะ
ไม่เหรอ
ไม่เจ็บ
มาเย็น นี่จะ
เราตั้งหุ่นควายจะเดือดรวมมัน
นุ่งนัว
เออ
ให้ที่ยกตั้งอย่างก้าก็แม่ปันดิ
เอาตั้งตู้ตั้ง
เออ
สู้กับลมก่อน
แต่ลุงนะ
ตาโตนกูโคตรเลย ตาโตนกูโคตร โอ้แต่มันได้ตาไปเดียว
สองวันสองวัน
เดี๋ยวต้องข้างมันไม่เช็ดหาย ไม่เช็ดหายทีนี้เป็นต้องดอง
ทำเยอะๆมันเช็ดเองอย่าก็ ที่รู้ ไม่ใช่ไอ้นั่นมึงดีรู้กู ไล่ ยกไปพอรู้ไม่ได้อย่าเดียมก็ พอเดียมก็ต้องดีรู้ยกต้องดีรู้
แต่ก็พูดเก่งนะ
ได้ตีปีเลยไหมนะ ไม่นักตี
รถผมไม่จะไปว่ากันดี
ที่ว่าได้กันรู้ อย่าโยนแรง
คนแรก จะรู้แต่ว่าแกนู่นจะ เราที่ขึ้นเนี่ยมันไม่ตายโอ้ คนที่ ไปว่ากัน
ตั้ง หน่อยวัดใช่ ได้ก็น้ำอย่างเดียวกันจ้ะไปตั้งจ้า มาตั้งจ้าไม่ใช่ นอนเนี่ย นอนเหมือนตัว
จะยากจริง
เนาะ ตัดย่างมัดนะ
โอ้ยเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บ ต้องแป๊บ นะมัดกันนี้ลุดกันนั้นเลย
รู้แต่ ถ้าทำอย่างนี้รุดนะ ไม่รุดนะพอเราตั้งไว้เลย
ลุด แห้งเนาะนี่ตรงข้างหลังนี่ ถ้าว่าเอาไปย่างไหมพี่ ปวดเท้ามันปลิวมันแห้ง เนี่ย ไม่ใช่ 2 5 6
สิบนะ
7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 10ล็อกเป็นแน่นอน
สิบไหม ล็อกตัว
เอา
ไม่ล็อกเลย เป็นไงย่างนี่มามัดไปเลย
ล็อก ได้ไหมยาม ลองเด็กก็ ที่ตัดนู่ก็ได้ แน่นอน ไม่มีรุดแล้วแบบนี้ นะ ตัดหัว แต่แล้วแบบนี้ตัวไหนมันลอกพอแห้งมันลอก
ไม่ต้องตัดเลยแบบนี้อะไรเนี่ย
ไม่ตัดก็ได้ตัดก็ได้แล้วแต่ถ้าว่าตัดเราหมัดง่าย แล้วเต้เอาแต่ความสะดวก ลองดิ เอาแล้วนี่ไม่ขีตีเหรอ
ไม่ยังอะไรคือว่าผีตึงมัดผีตึงมัดไปเลย
โอ้ โอ้มันเรียกขีถึงมันเนี่ยเออได้เพราะมันมัดง่ายใช่ไหม
ตอนนี้มัน ตอนนี้ตีบัตรไปแล้วไง
เออได้นะ
ดาวนี่สั้น
ขีถึงขี
ก็คือเอาบัตรที่ไปที่ไปตั้งไง
โอ้เออบัตรก้อนเลยก็เออดีง่าย
นี่บัตรก็แล้วนี่บัตรแล้วนี่ยาวนี่สั้น นะ
ช่วย
เออ
แต่ว่าถ้ารูปปันมัดปันนี้ว่านะ
เอาเลยแต่จ้า
ตึงย่างขาด้วยนิด ไม่ให้มันรุดนะ ถ้าปันนู้นรุดแน่นอน พอมันแห้งมันรุด ถ้าว่าเราใส่ย่างพอแห้งย่างมันจะยิงรัดกันหมดทีเดียว ย่างมันรัดไปเลย มันไม่ค่าอะไรนั้นออกกำลังกายไปกันเลย นั่นนะค่าใส่บวง
เออมีทางบ้างนะคะ
<laughs>